สวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับ ชื่อยอดครับผม
ชื่อยอดนามสกุลอะไรคะ
ส้มมงแสะครับ
อ่าอยู่แปลงคุณบดินทร์นี่มากี่ปีแล้วคะ
ผมมาอยู่ก่อนที่เขาจะใส่ปุ๋ยเนอะ ไม่กี่วัน
ไม่กี่วันก็ประมาณหนึ่งเดือนกว่าได้ใช่ไหมคะ
ครับผมเดือนกว่าแล้วครับเดือนกว่าแล้ว
ค่ะ คุณรู้ไหมว่าสภาพสวนแปลงนี้มันเป็นสวนแปลงยางหน้าตายทั้งหมด
ผมรู้มานานแล้วเพราะว่าน้องชายผมกรีดอยู่นี่
อ๋อและทำไมถึงรู้ว่ายางหน้าตายเกือบหมดทั้งแปลงที่คุณยังมาทำคะ
ก็ เมื่อก่อนก็มาช่วยเขาทำอยู่
อ๋อและถึงทีนี้ เคยมากรีดบ้างไหมตอนที่มาอยู่
ครับครับมาครับ
เอ่อยาง
แต่ว่าน้ำยางที่ทำทำกันก็ เมื่อก่อนเขาทำกระป๋องไหนผมก็ทำกระป๋องนั่นแหละ
ค่ะและทีนี้เอ่อน้ำยางนี่เราดูสภาพของน้ำยางเป็นยังไงฮะ
น้ำยางรู้สึกข้นขึ้นเหนียวขึ้น
ไม่อันเอ่ออันไม่ใช่อ่ะ
ก่อนก่อนก่อน
ก่อนค่ะก่อนที่จะใช้ปุ๋ยเนี่ย
แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนยังไม่ใส่ปุ๋ยนะ
ค่ะ
น้ำยางมันก็ใส แล้วค่อนข้างน้ำหนักจะไม่ค่อยมี พอ เราก่อนเราสมใช่ไหมเราต้องรู้ว่าน้ำยางเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมเอามือจิ้มหรือ
ไม่เกาะไม่ติด
อะไรขึ้นมาก็เกาะมันก็สีมัน
มันติดนิ้ว
ไม่ค่อยติดนิ้วเท่าไหร่
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดนิ้วเลย
แล้วแต่ก่อนใส่ปุ๋ยตัวนี้เนี่ยแต่ก่อนได้กี่แผ่น
แต่ ใส่ปุ๋ย
เช้าหนึ่ง
เช้าหนึ่งมัน
ก่อนใส่ก่อนใส่
ก่อนใส่มันก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในสามสิบแผ่น
ขึ้นมาสามสิบแผ่นแล้วแล้วน้ำหนักต่อแผ่นขึ้นเยอะไหม
น้ำหนักเมื่อก่อนโลสามตอนนี้โล
โลครึ่งโลหก
ห้าโลหก
อ่าโลห้าโลหกขีดเพิ่มมาแผ่นหนึ่งสองสามขีดแล้วนะครับ
ครับ
นั้นขนาดว่า เขาที่ขึ้นเพิ่มขึ้นมาโลห้าโลหกเนี่ยนั้นเขาตัดหน้าบนนะครับ แต่ตอนนี้กลับมาตัดหน้าล่างได้แล้วเนี่ยข้นกว่าเดิมอีกนะน้ำยางรู้สึกข้นกว่าเดิมไหม
ตอนนี้ แต่รู้สึกว่า
ข้นกว่าหน้าบนไหม
รู้สึกว่าช่วงนี้ผมจะต้องไปเปลี่ยนกระป๋องสมแล้ว
ทำไมอ่ะ
<laughs> ให้มันใหญ่ขึ้นอ่ะ
มันเข้าจักไม่ค่อย
อ๋อต้องลดน้ำยางลง
นั่นนะ ครับต้องลดน้ำยางลงเพราะว่ามันเข้าจักยากมัน
อ๋ออืมอืม อ๋อมันหนาไป
ก็ดีแหละลดน้ำยางลงเราก็ได้แผ่นเพิ่ม
ครับ
อ่าเราก็ได้แผ่นเพิ่มอีกใช่ไหม
ต้องครับ
น้ำหนักอาจจะมาอยู่ที่โลสามหรือโลสี่
โลสามโลสี่ไม่ไม่ไม่ขาดไม่ขาดโลสี่
อ่าแต่ว่าได้ ได้ ได้แผ่นเพิ่ม
ครับ
อ่านั่นแหละครับ นั่นแหละสิ่งที่แล้วตอนนี้มั่นใจแล้วนะ
ครับครับ
ก็
มั่นใจว่าน้ำยางมันดีขึ้นมันหนักขึ้นแต่ว่าเปลือกก็กรีดง่าย
แล้ว
อืม
เราไม่ต้องมานั่งรับคมมีดต่ออีก
อ่าอ่านี่ข้อมูล
อ่ามีดเดียวทั้ง
คือว่ารับ
ชัดแล้ว
สวนเลย
มีดเดียวทั้งสวนเลย
อ่า
กี่ไร่คะกี่ไร่
สบาย
ทั้งหมดนี่มัน สามสิบไร่ครับ
อ่า
สามสิบไร่ตอนนี้ที่หน้าตายก็ฟื้นหมด
ครับ
ครับต้นที่หน้าตายก็ฟื้นหมดแล้วนะครับกรีดให้ดูตอนเที่ยงบ่ายสามนะครับบ่ายสามกรีดให้ดู
คือได้แล้วได้แล้ว
แล้วก็
ก็
ทั้ง
ก็เท่าที่เห็น ก็ยังย้อยไม่หยุดอยู่
อืม
ก็ตอนนี้ก็เราดูนะคะนี่สวนยางคือสวนยางกับสวนสวนป่าเลยนะรก ให้ดูถึงความรกของสวนนะคะ หลังจากที่เราเอาใส่ปุ๋ยแล้วเราต้องให้อยู่สภาพสวนอย่างนี้แต่ถ้าเราบอกว่าเราเดินไปกรีดยางไม่ได้เราก็ตัดช่วงที่เราเดินกันแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ
ต่อไปเนี่ยห้ามฉีดยาหญ้านะให้ตัดอย่างเดียว